เอาก็สวัสดี FC ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้ผมผู้ปรุงกะมาที่นะครับประตูระบายน้ำบ้านกุดแคนนี่เราครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เข้ามาเบิ้งนะครับ การยกย่อครับ ยกย่อสองขานะ บริเวณ นี่นะครับประตูน้อยครับหมองฝายระบายน้ำนะครับ ฝายข้างใต้นะครับ ฝั่งพุ่นจะเป็น ฝายใหญ่นะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งยกย่อสองขานะครับ เพราะว่าจะเป็นสองขาสามสี่ขา มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับสิถือว่า นี่แหละครับกำลังสิ ลงไปพี่น้องเอามาไปเบิ่งกันครับผมว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้กำลังเปลี่ยนสะดุ้งครับคนว่าย่อมันเคียงไหลมันตื้นครับเดี๋ยว เปลี่ยนก่อนว่าสั่นเปลี่ยนย่อใหม่ก่อนสิเป็นจังไดเรามาลุ้นกันครับพี่น้องกำลังสิเฮ็ดกำลังสิแต่งใหม่นะครับ ไปฟังพุ่นกับปลาโดดครับพี่น้องปลาโดดอยู่พุ่นข้างล่าง แผนกเอาปลาโดดก็เอาไปว่าสั่นแผนกยกย่อก็ยกไปนะครับมีสองขานะครับกับสี่ขาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไอ้ สี่ขาก่อนนะครับอยู่ฝั่งทางนี้ครับพี่น้อง มีสองขากับสี่ขา นี่ครับทางนี้ก็มีนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ ทางนี้ก็มีอยู่ เอา นอนนั่นเป็นไงพี่น้อง สวดบ่ อึบอึบอึบเอาเขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ครับผม โอ้โหเอา ฝ่าวเอาฝ่าวเอาว่าสันว่า เป็นยังไง นี่แหละครับลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว พูดแล้วครับมันอยู่หน้าฝายปลาจะเป็นยกย่อสองขาเลยพี่น้องคลิปนี้ พูดนะทางพุ่นก็ตรงเอาครับ เอาอันกระซ้อนครับกระซ้อนวงกลมตรงเอาปลาโดด <coughs> ฝั่งนี้ก็ยกย่อเอาครับพี่น้องสวด สวดว่าเอาเขาอยู่เดี๋ยวลงไปเบิ่งไกลๆน้ำเพิ่นก่อน ถึงจังได ไหนวะ มาลุ้นทางพี่ดีกว่า ฟังผลมันรู้สึกว่ามันสิย้อนแสงครับพี่น้อง เบิ่งปลาโดดไปน้ำมาเถอะนี่เอาปลากระโดดดีดีเอา นี่นะครับตรงไว้จังซี่ละเอาโดดเขาโดดเขาจังซี่ละพี่น้องอู้ยโอ้ย ไปแล้วไปแล้วบ่ทันบ่ทัน คือดงหลด <laughs> เอา โอ้ได้อยู่ได้ละพี่น้องพุ่นนะ ได้หลายเติบแล้วล่ะว่าซั่นว่า เอาสะดุ้งพุ่นน้ำซูมไปเบิ่งครับสะดุ้งทางพุ่นครับพี่น้อง เขาบ่ เขาครับพี่น้องเขาคือเขาแล้วครับพุ่นนะ ยุงยางยุงยางยุงยางครับ เอาแต่ว่าให้ไหลเขาสิเบิ่งสองขาครับมื้อนี้ คนสองขาอู้ยโดดก็โดดดีแต่ปลากระได เอา โดดเข้ามาเอา โดดเข้ามาโดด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 เอา โดดเขาครับพี่น้องโดดเขา โดดขึ้นมาเอา มา ลงสองขาเด้อพี่น้องเด้อ ยกยอสองขาครับวันนี้ครับ สิหมานคืออยู่สามผ่าว่าพี่น้องโอ้ยบ่ทัน ไป <laughs> แข็งก่อนเก่า
ขามันแข็งมันเปลี่ยนน้องเต้าหัวมัน
เอ อ ขามันดีด โอ้ยดีดดงดีดดงอยู่
เปลี่ยนเต้าหัวมันได้
เออ ครับ ขาแข็งเกินไปครับพี่น้องปลามีอยู่เด้ว่ามันแข็ง แข็งเกินแข็งเกิน เบิ่งรุ่นเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่ครับเบิ่งเด้อพูดอะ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 อู้ย บ่ทันเอาตรงค่อยๆยกแต่ว่าก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ดอกเอา เออได้อยู่ได้อยู่ แต่มันสิแข็งแน่จักหน่อย เออระวังรอครับพี่น้องมาเบิ่งปลา เบิ่งปลาโดดปลาตื้นน้ำปลานี่น้ำครับ ปลาขึ้นไปพูดละครับ โดดดีดีเด้อพี่น้องเบิ่งดีครับพูดอะ เอา เออมันโดดขึ้นมาพูดอะพูดอะพูดอะ อึ๊บเอาอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา สวดหนึ่งสองโอ้ยเหลือจักตัว โอ้ยไปเบิดออดหลอดครับพี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายครับพี่น้องย่อยังมาลั่นเขา ร่องเขาร้อยเขาหม่องคนไหนครับ แต่ว่าถือดี คือเอาสองขาครับผมจุ่มลงไป จุ่มลงไปนี่โดดลงเด้งลงเด้งลงเด้งอยู่เด้ บ่แม่นหน่อยๆครับพี่น้องบ่แม่นหน่อยๆ โดดดีว่าซั่น เอา โดดโอ้ยของ มันได้หลายเติบแล้วครับผม ขาแข็งโพดเพิ่นว่านะครับขาแข็งข้อขาแข็งพอยกขึ้นมันบ่ได้ ปลาบ่เข้านะครับ ปลาบ่เข้า ขาแข็งเกินไป ทางคนกับเขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ โอ้โดดขึ้นฟังกับมีบาดปลาเอา เอาเอา เอา เอาเอาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาครับพี่น้องโดดขึ้นมา โอ้ยสวรรค์ปลาเด้อพี่น้องเด้อทางกุดแคนครับกุดแคนแดนปลาสร้อยว่าซั่นว่า เออเขาคักโดดคัก เบิ่งสิเขาอยู่บ่ เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับฝาก FC ครับกดไลค์กดแชร์นำครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ โอ้เหลือจักตัวละบาดเท่านี้ เหลืออยู่เกือบ10อยู่เอ้า <laughs> ว่าจะแม่นมันได้เบิดนี่สิว่า 4-5 โลเพิ่นว่าพี่น้อง เออ แต่มันคักกันนะ เออ โดดคักโดดแน่ <laughs> แต่มันได้เบิดนี่นี่คักอยู่ เออเอา อันนี้ก็ได้หลายแล้วนะครับ สะดุ้งบ่ยกมันแล้วล่ะว่าซั่นว่าทางนี้ เอาสะดุ้งมาตรงเอาปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่สะดุ้งนี่นี่พี่น้องนี่สะดุ้งมาตรงเอานี่บ่เมื่อยบ่ต้องยกยากว่าซั่นว่า เออ เอามาเรื่อยๆนี่นะว่าซั่นเอา3 2 1สวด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  โอ้ยเอา ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ แต่จังซี่ล่ะครับผมยกยอสองขาครับ ทางประตูระบายน้ำทางฝายบ้านกุดเคียนครับ ฝายน้ำล้นครับฝายน้อยฝายน้อยป๊าดตะเพียนใหญ่ก็เข้าบาดทีนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เอา แต่มันเก่าคักป่ามาแต่ใส่น้อบัดพูดพูดพูดโอ้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปว่างโดนยากหรอกกัน ยกว่างยกว่างโลดแต่ที่หลายไป <laughs> แล่นมาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ เอา เบิ่งกันอีกครับ3 2 1ไปโอ้ย ม่วนม่วนพี่น้อง เดี๋ยวมาทางนี้จังหน่อย เอาเบิ่งปลาทางนี้ สิเห็นชัดขึ้นบ่พี่น้อง เบิ่งปลาทางนี้น้ำครับปลาโดดทางนี้น้ำ ตัวนะครับโดดแกงน้ำขึ้นมาบุญบัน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 นะครับ แต่ว่าน้ำก็ไหลแห้งอันตรายด้วยพี่น้องเนี่ยตกลงไปก็จะสิไปหอดใส่ละโอ้ยเอาแม่เอาแม่มันเต้นแล้วแม่ มันเต้นแล้วมันเต้นแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ยบ่ทันดอกพี่น้อง ไปเปลี่ยนขาเด้อไปเปลี่ยนขา พุ่นด่างพุ่นสิพอดีนะด่างที่สามพุ่น ด่างนั่นขาอ่อนๆทางพุ่น เปี้ย แต่ว่าก็เขาดีอยู่สันได้ขาดีๆนี่สิคักอยู่เด้อพี่น้อง เอา ได้ขาดีๆสิเขาดีอยู่ ปลาก็ได้แม่นหลายซะ เอาวางแป๊บเดียวโอ้ยบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ยืนรอจังซี่แหละครับพี่น้องมี1 2 3 4 4สะดุ้งแต่ว่าสะดุ้งพุ่นเนี่ยเขาอยู่แล้วพี่น้องตรงมุมพุ่น โอ้เอาทางนี้ก็ได้หลายแล้วละ เอา มา <coughs> 3 2 1จวดโอ้ยไปเบิดพี่น้องไปเบิดเอา โอ้พี่นะ ขึ้นมาทั้งปูนพี่ก็มีบัดเอา สวรรค์ป่าครับพี่น้องเอาโดดเอาโดดโดดโดด เอาโดดโดดโดดนี่ครับ อยู่ใต้นี่บ่เอื้อป่านะครับพี่น้อง แต่สวดสวดอยู่ฟังคุณกับเขาดีครับพี่น้องมุมพุ่นครับ นี่ครับ บ่ต้องยกยากว่าซั่นนะตรงเอาเลยโอ้เอาไม่เอาไม่ฮะ หลายแท้ โอ้ยบ่ทันเหลือสองเหลือสอง เอาโอ้ยเหลือ <laughs> บ่เหลือจังตัวจ้อย โอ้ย เลยบ่เหลือจักตัว เอา ฟังพุ่นกับเขาดีครับ ฟังพุ่นกับเขาดีเด้อพี่น้อง ครับเพื่อเป็นบรรยากาศครับผมการยกย่อครับ ก็คือเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนล่ะครับโทรศัพท์ฮ้อนเร็วโพดนะครับ การยกย่อนะครับยกย่อสองขา ทาง กุดแคนเฮาปกติก็จะเห็นอยู่ทางสามพร้าวแล้วพี่น้องที่ทางทีมงานไปถ่ายทำมาแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งอยู่ทางกุดแคนครับพี่น้องกุดแคนไปน้อยๆนี่ครับปลาบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเด้อปลาขึ้นมาหลายขนาดเลยครับปลาขึ้นมาซ้อน้ำเต็มไปเบิดครับพี่น้องนะครับ แล่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นนี่นะครับโดดมาเอามา 3 2 1ตูดเอาสองเอาอ๊บอ๊บอ๊บ เหลือตัวเดียวเอาเดี๋ยวให้เพิ่นแก้ก่อนนะพี่น้องให้เพิ่นแก้ขาเพิ่นว่าสิเปลี่ยนขามาอยู่เดี๋ยวจะมาติดตามกันใหม่ครับผมเป็นคลิปสั้นๆให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มก่อนกันแล้วกันครับผม รอเบิ่งคลิปต่อไปครับผมเอา จบคำนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งก่อนครับผม